สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ unbox เสื้อผ้ากันนะคะ จะบอกว่าเสื้อผ้าร้อยนี้เนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่น่ารักมากแล้วก็เหมาะมากสำหรับการใส่ช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง รอบนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของ LOVITO เหมือนเดิมนะคะ จะบอกว่าเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างที่แบบน่ารักแล้วก็น่าใส่กันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะเวียขออนุญาตมาแกะอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือเวียได้สั่งตุ้มหูมาด้วย คือตุ้มหูของเขาอ่ะน่ารักมากอันนี้นะคะ มันไม่แพงเลยนะ แล้วเวียก็เลือกมาทั้งหมดสี่ลายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ทุกคนดูว่ามันน่ารักมากๆแบบมากๆจริงๆนะ อันนี้เป็นลายแรกนะคะ เป็นลายน้องกวางเรนเดียร์คือน่ารักมาก เจน อืม รักมาก คนแล้วก็อีกลายหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยคือมันมีลายแบบลายต้นคริสต์มาสด้วยทุกคนเห็นไหม จะดำมันน่ารักมากๆแล้วก็เป็นลายน้องกวางเรนเดียร์ตรงนี้ และสุดท้ายก็คือเป็นลาย snowman ค่ะน่ารักมากๆและอีกอย่างหนึ่งที่เวียได้มาแล้วชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนมันก็คือเป็นโบตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นโบสีแดงแบบใหญ่มากพี่จะบอกว่าน่ารักมากคือติดผมน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะติดไปทุกคนดู พอเราติดปุ๊บมันจะกลายดูเป็นคนแบบเรียบร้อยขึ้นมาทันที เป็นผู้หญิงหวานๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นชุดสีฟ้าตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นชุดที่แบบน่ารักแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบนจะให้ดู คือมันจะเป็นเสื้อที่แบบเป็นอย่างนี้ ผ้าคือนิ่มมาก แบบนี้เลย แล้วก็มันจะมี detail ตรงชายกระโปรงแบบนี้นะคะ ที่มันแบบยืดๆเบนจะบอกว่าข้อดีของชุดแบบนี้นะคะ ก็คือตรงช่วงเอวเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเอวชัดเจนมากขึ้น คือถ้าใครเป็นคนหนึ่งที่แบบต้นขาใหญ่หรือว่าไม่มีเอวอะไรอย่างเงี้ยเบนแนะนำชุดแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันจะทำให้รัดตรงช่วงเอวนะคะ แล้วก็ทำให้ปิดช่วงขาด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นอีกชุดที่น่ารักแล้วก็เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อที่เขียนว่า happy อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดูกัน คือมันจะเป็นเหมือนเสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะเขียนติดไว้ว่า happy นะวิจะบอกว่าผ้าของเขาคือนิ่มมาก แล้วก็แบบผ้าหนามากเป็นผ้า cotton นะคะ ตอนแรกที่เวียกดมาคือราคามันถูกมากๆทุกคนเลยเวียก็แบบผ้ามันจะดีไหมแต่พอเราได้มาคือผ้ามันดีมากเป็นผ้า cotton แบบหนาๆแบบดีๆเลยอ่ะคือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเวียกดมาทั้งหมดสองตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกติกาตอนท้ายว่าเราจะแจกทุกคนยังไงบ้างนะคะเสื้อตัวนี้เนี่ยนะคะเวียจะใส่คู่กับกางเกงตัวนี้ค่ะของ LOVITO เหมือนกันกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงสีแดงนะคะ คือใส่คู่กันแล้วแบบมันน่ารักมากๆ เหมาะมากสำหรับใครที่แบบจะใส่เดินทางหรือว่าใส่ขึ้นเครื่องบินหรืออะไรเงี้ย คือมันสามารถแบบใส่แล้วก็ดูสปอร์ตแล้วก็สบายมากๆทุกคน แล้วกางเกงตัวนี้นะคะ เป็นขาจ้ำแบบนี้นะคะ เราชอบมาก คือมันแบบน่ารักมากๆมากๆใส่ช่วงคริสต์มาสหนาวๆอะไรเงี้ยก็คือได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นชุดสีขาวค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเดรสสีขาวนะคะ แล้วก็มีคอกว้างแบบนี้นะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีช่วงไหล่ช่วงไหปลาร้าตรงนี้สวยนะคะวิอยากแนะนำเสื้อแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันจะทำให้เห็นช่วงไหล่ช่วงไหปลาร้าของเราได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตรงเอวนี้นะคะเขาจะมีการเก็บทรงมาให้เราด้วยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่มีไหปลาร้าชัดเจนหรือว่าเอวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้น่ารักมากๆเป็นเดรสสีขาว ต่อมาเรามากันที่เสื้อสีเขียวบ้างนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่แบบนุ่มมากๆแบบผ้าของเขาคือนุ่มมากๆทุกคนเนี่ยจะให้ทุกคนดู เห็นไหมมันจะมีความเป็นแบบสีเขียวแบบนี้นะคะ มันไม่หนาเกินไปแล้วก็ไม่บางเกินไปนะคะพี่จะบอกว่าเว้เป็นคนนึงที่ชอบเนื้อผ้าแบบนี้มาก คือมันนิ่มแบบมันนิ่มจริงๆทุกคน แล้วมันก็ไม่หนาไปไม่บางเกินไปใส่ได้กำลังพอดีนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนนะเหมาะกับเมืองไทยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชุดต่อมานะคะเป็นชุดเดรสที่แบบมีความเซ็กซี่เบาๆเป็นชุดเดรสสีดำนะคะ ซึ่งเดรสตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถแบบเอาผูกคอแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีความโชว์หลังเว้าหลังนิดนึง แต่ว่าตัวนี้คือราคาถูกมาก แล้วพี่จะบอกว่ามันสามารถใส่ได้คือใส่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นการโชว์หลังโชว์เอวของเราเบาๆนั่นเองค่ะ ใครที่แบบหลังสวยอะไรเงี้ยอยากแนะนำว่าลองใส่ชุดโชว์หลังแบบนี้นะคะ มันก็จะเพิ่มความเซ็กซี่ในวันคริสต์มาสแบบ ต่อมานะคะเป็นชุดเดรสเหมือนกัน แต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะมีกิมมิคตรงที่ว่าไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม เพราะว่ามันจะมีความแบบลายผีเสื้อตรงเดรสนะคะ เห็นไหมมันจะมีแบบลายลายผีเสื้อและผ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเดรสที่แบบเก็บทรงเราได้สวยมากๆเลยนะคะ วิธีการใส่ก็คือเราจะต้องเอาตรงสองอันนี้ผูกกันผูกกัน เราสามารถผูกเป็นรูปโบตรงนี้ได้แล้วคือมันแบบน่ารักมากๆจริงๆนะคะสำหรับเดรสตัวนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นเสื้อกั๊กนั่นเองเบจะบอกว่าเสื้อกั๊กตัวนี้ก็คือน่ารักมาก มันจะมีความเป็นลายแบบนี้แบบนี้เลย คือเบจะบอกว่าผ้าเขาดีมาก คือผ้าหนามากไม่กองแกงเลยนะคะ ทุกคนแล้วแบบใส่ออกมาคือต้องสวยมากๆอ่ะอ่ะเราจะใส่ทุกคนดูเลยละกัน ขออนุญาตถอดตัวสีชมพูนี้ออกนะคะ ซึ่งเสื้อสีชมพูตัวนี้นะ ถ้าใครถามพิกัดก็คือมันจะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งที่เวียเคยทำคลิปใน lookbook ไว้นะคะ ก็คือน่ารักมากนะคะสำหรับเสื้อหัวใจตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกัน คืออันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเสื้อกั๊กที่แบบหนาวๆสไตล์เกาหลีเบาๆนะคะ เออ น่ารักมากๆจริงๆ เดี๋ยวเราใส่ทุกคนดูเลย นี่ประมาณนี้ แล้วก็สามารถใส่กับเสื้อสีขาวข้างในได้หรืออะไรเงี้ย ใครมีเสื้อแขนยาวสีขาวก็คือใส่ไว้ข้างในได้แบบนี้นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยว นี่แบบนี้เลย ทุกคนคือมันน่ารัก มากๆมากๆเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการมาเปิดเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ เป็นการ unbox เบาๆให้ทุกคนดูว่าช่วงคริสต์มาสนี้ เราจะแต่งตัวยังไงกันบ้างให้มันน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยเวียมีโค้ดมาแจกทุกคนด้วยนะคะสำหรับการซื้อเสื้อผ้าของแบรนด์ LOVITO นะคะสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เวลาที่เราสั่งซื้อเสื้อผ้าเลยนะ และสุดท้ายก็คือการมาบอกกติกาในการแจกเสื้อตัวนี้นะคะ ก็คือให้คอมเมนต์มาบอกว่าชอบคลิปไหนมากที่สุด แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ แค่นี้เองแค่สองอย่างเองแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้